เรียกว่าถูกจับมากระชากแนวสุดๆค่ะสำหรับหนุ่มลูกทุ่งพี่ใหญ่สุดจากสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด จ่อย รวมมิตร ที่ถูกรายการ The Show ศึกชิงเวที จับมาเปลี่ยนแนวร้องเพลงสตริงสุดฮิต คุกกี้เสี่ยงทาย ของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ป BNK48 งานนี้แววว่าเจ้าตัวตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหคุกกี้เสี่ยงทายใช่ไหมเออช่วงที่พี่จ่อยไปออกรายการ The Show เหมือนกับว่าทีแรกน่ะ ประมาณสิบวัน แต่อยู่ๆเขาบอกว่าอีกสองวันอัดเขาก็เลยจ้างจ้างครูมาสอนด่วนจ้างแดนเซอร์ที่ที่เป็นแฟนคลับอะ มาซ้อมเต้นซ้อมอะไรเงี้ยโอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่องเลย แบบ ต้องจะต้องเต้นด้วยจะต้องร้องด้วยแล้วเพลงนี้ไม่เคยฟังเลยเวลาไปอัดเนี่ยใช่ไหมหลังเวทีต้องต้องมีมีเปิดเนื้อเพลงอะแต่วันจริงก็เขาเขาก็บอกไม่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 มีเนื้อเพลงให้เลยนะ ต้องให้ร้องเองเลยโอ้โหนอนไม่หลับ กังวลอะไรต่ออะไรไปตามภาษาแล้วแหละ แล้วออกมาทุกคนก็เออฮาปาร์ตี้ <laughs> เออเนาะเออไปเออทำไปได้นะจ่อยเนาะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง